วิ่ง ตอนนี้ผมก็กำลังขยายฐานของผมนะครับผมจากที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยห้องสตูดิโอของผมจะเป็นห้องเดิมที่อยู่ข้างหลังตรงนู้น แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังจะต่อเติมเพิ่มเติมสตูดิโอของผมขึ้นมา ซึ่งการต่อเติมนี้ผมก็ไม่ได้จ้างเป็นบริษัทรับสร้างบ้านหรอกครับ ก็จะเป็นผู้รับเหมาบ้านๆที่อยู่แถวนี้แหละครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาทัวร์เบื้องต้นก่อน แล้วก็จะคุยให้ฟังว่าคอนเซปต์ในการออกแบบห้องนี้เป็นยังไง คุยกับผู้รับเหมาเป็นยังไงบ้าง ปัญหาที่เราเจอณตอนนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรมาแล้วบ้างนะครับ แล้วผมก็จะอัปเดตสถานการณ์ใน อี พี ถัดๆไปด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปดูกันครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าห้องนะครับ แล้วก็จะใส่กระจกบานใหญ่ๆ ตรงนี้เลย เป็น สองร้อยสี่สิบคูณหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม ตรงนี้ผมก็จะเผื่อพื้นที่ออกมาอีก สอง เมตร เพื่อเอาไว้แบบทำงานที่มันไม่สามารถที่จะทำในห้องได้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับ แต่จะสังเกตว่าที่ประตูห้องเดิมของผมจะเป็นประตูเลื่อน ตรงนี้ผมมีเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ใช้ประตูเลื่อนนะครับผม เพราะว่าที่ห้องเดิมของผมเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวข้องกับจิ้งจกเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วมันก็จะชอบเข้ามาตามร่องของประตูเลื่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นมารอบนี้เลยเลือกเป็นบานประตูเปิดปิดปกติมาเหตุผลข้อเดียวเลยก็คือจิ้งจกนะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านในผมก็จะทำเป็นโซนเอาไว้นั่งทำงานได้ แล้วก็จะเป็นโซนที่เอาไว้ถ่ายคลิปต่างๆนะครับผม แล้วก็พื้นที่ซ่องนี้ที่มีความกว้างประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เราก็จะทำเป็นครัวปูน แล้วก็จะมีการปูกระเบื้องทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากห้องนี้เป็นงานที่ค่อนข้างเล็กมาก เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ได้มีการจ้างบริษัทหรือสถาปนิกหรือว่าวิศวกรอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีแต่ผมที่ออกแบบทั้งหมดเลย แล้วก็มีเป็นผู้รับเหมาที่ทำตามแบบที่ผมออกแบบเท่านั้นเอง ส่วนเครื่องมือที่ผมใช้ออกแบบก็ใช้แบบง่ายที่สุดเลยก็คือโปรแกรม Canva ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนใช้เป็นอยู่แล้วนะครับ ซึ่งใน Canva ผมก็เลือกเป็นการสร้างผังห้องโดยใช้ไวท์บอร์ด แล้วก็ลากพวกเส้น แล้วก็พวกกล่องต่างๆ เอามาวางเอาไว้นะครับ ซึ่งในไวท์บอร์ดก็จะดีอย่างหนึ่งเวลาที่เราลาก object อะไรก็ตามมาวางเอาไว้ แล้วเราต้องหดขยาย object อันนั้นนะครับเขาก็จะมีตัวเลขขนาดกว้างยาวแล้วก็มุมกำกับเอาไว้ด้วย ซึ่งเราก็สามารถที่จะเอาตัวเลขนั้นมาแทนเป็นหน่วยเซนติเมตรได้เลยนะครับ ผมก็ใช้อย่างนี้แหละในการที่วัดจากสถานที่จริง แล้วก็เอาไปใส่ใน Canva นะครับ อย่างเช่นผนังตรงนี้ต้องการยาว เจ็ด เมตร ผมก็ใส่ไว้ใน Canva เจ็ด เมตร หลังจากที่ประกอบทุกอย่างแล้วเราก็จะเห็นเป็นแผนผังแล้วก็สัดส่วนของห้องเรา แต่ว่าสัดส่วนที่เราใส่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาแผนผังที่เราวาดทั้งหมดเนี่ยเอามาคุยกับทางผู้รับเหมาอีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่เราออกแบบเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้จริงหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นช่องหน้าต่างตรงนี้ ตอนแรกผมใส่ไปในแบบว่า สองร้อยแปดสิบ เซนเลยนะครับผม แต่พอเอามาคุยจริงๆเนี่ย <laughs> มันติดเสาครับผม เพราะฉะนั้นคุยไปคุยมามันก็เลยลดเหลือ สองร้อยสี่สิบ เซนนะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้พอดี หลักๆในการหาผู้รับเหมาเราก็น่าจะต้องเคยเห็นผลงานของเขามาบ้างนะครับ ซึ่งของผมก็ค่อนข้างโชคดีที่ผู้รับเหมาคนนี้ก็เคยมาทำที่บ้านอยู่นะครับผมแล้วก็ผลงานเขาก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยว่าเอามาทำห้องนี้ได้อย่างค่อนข้างสบายใจ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีประสบการณ์จ้างงานกับผู้รับเหมาเจ้านี้มาก่อนก็ ถ้าเกิดว่ามีคนแนะนำมา ก็อาจจะคุยกับเขาขอเข้าไปดูผลงานที่เขาเคยทำที่อื่นๆมาประกอบการตัดสินใจนะครับ ซึ่งช่างผู้รับเหมาที่เขาทำให้ผมเขาประเมินว่าสร้างทั้งหมดเนี่ยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ซึ่งผมก็เอาแบบทุกอย่างที่ผมออกแบบใน Canva แล้วก็ปริ้นให้ช่างไปนะครับ แล้วช่างเขาก็ไปประเมินราคามาให้เสร็จเรียบร้อยเลย แล้วผมก็ดูว่าโอเค ราคาตรงนี้ผมสามารถที่จะรับได้ทำได้นะครับผม คราวนี้เราก็นัดวันเข้ามาทำเลยนะครับ ในการจ้างงานกับผู้รับเหมาหลักๆก็จะมีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือว่าให้เขาเหมาไปเลยทั้งไปซื้อของแล้วก็เหมาทั้งค่าแรงมาทำให้เราจนเสร็จนะครับ กับแบบที่สองก็คือให้เขาเหมาเฉพาะค่าแรงอย่างเดียว แล้วก็ของทุกอย่างเราไปซื้อมาเอง ซึ่งผมเลือกเป็นแบบที่สองนะครับผม ก็จากประสบการณ์ทำห้องด้านในตอนนั้นก็เรียกว่าน่าจะโดนผู้รับเหมาโกงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็เรียกว่าทั้งพื้นเนี่ยก็จะมีพวกปูนร่อนๆออกมา แล้วก็ตรงผนังเนี่ยใช้ไปใช้มามันก็ร่อนออกมาเป็นแถบๆเลยนะครับผม แล้วก็พวกเหล็กโครงสร้างที่เอามาใช้ก็โดนช่างขนกลับบ้านไปพอสมควรเหมือนกันนะครับผม คราวนี้ก็เลยตัดสินใจว่าเราจะซื้อของเองทุกอย่างแล้วเราก็จะคุมสเปควัสดุทุกอย่างเลยนะครับผม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าในรูปแบบนี้เราก็ต้องเหนื่อยหน่อย มีเทคนิคนิดนึงก็คือว่าเราก็ไปตระเวนหาร้านที่ขายวัสดุต่างๆนะครับ แล้วเราก็ไปขอไลน์เขามา แล้วก็ตอนที่ช่างผู้รับเหมาเขาต้องการที่จะสั่งของอะไรก็ให้เขาจดใส่แผ่นกระดาษมา แล้วก็พร้อมเบอร์ช่างเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเราก็เอาแผ่นกระดาษนี้ถ่ายรูปส่งเข้าไปในไลน์ของร้านต่างๆนะครับ แล้วก็เช็คราคามา แล้วก็ดูว่าร้านนั้นๆเขาเป็นวัสดุแบบไหนตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่า ราคาเป็นยังไง แล้วก็ค่อยๆเลือกนะครับ ผมว่าเราจะไปสั่งจากร้านไหน แล้วก็ให้เขามาส่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงหลังคาลอนคู่ตรงนี้ เพราะว่าผมมีการวางแผนว่าจะติดแอร์โซลาร์เซลล์ เพราะฉะนั้นบนหลังคาจะต้องมีการวางแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นไปนะครับผม ซึ่งผมก็ได้ลองปรึกษากับช่างที่ติดตั้งโซลาร์เซลล์ดูแล้วนะครับ เขาบอกว่าหลังคาลอนคู่เนี่ย ถ้าเกิดว่าจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นไป เขาต้องมีความหนาอย่างน้อยเกิน ห้า มิลลิเมตรเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องไปหาหลังคาลอนคู่ของ เอส ซี จี ตาช้างที่เขาหนาอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วถามว่าสร้างมา สอง อาทิตย์เนี่ยเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างไหม คือก็ต้องบอกว่ามีบ้างนะครับผม ผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำบ้าน เราต้องมาเดินดูบ้าง มาตรวจบ้าง มาดูว่าเออทุกอย่างเนี่ยมันตรงตามสเปคของเราไหม เครื่องมือที่ผมใช้ตรวจหลักๆก็จะมีเป็นตลับเมตร แล้วก็เป็นระดับน้ำนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆมีพวกเป็นเลเซอร์ระดับแบบนี้เนี่ยผมแนะนำว่าตรวจได้ดีมากเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเขินช่างเราก็อาจจะมาตรวจตอนเย็นที่ช่างกลับไปแล้วก็ได้นะครับ มาดูว่าวงกบของเราจะเอียงหรือเปล่า แล้วก็มาตรวจสอบดูว่าเขาสร้างได้ตามขนาดที่เราออกแบบเอาไว้หรือเปล่า ซึ่งบางทีถ้าเกิดว่าเรายิ่งตรวจเร็วการแก้งานเนี่ยมันจะง่ายกว่านะครับ สำหรับในเคสของผมเองตอนที่ผมมาตรวจงานของตอนเย็นวันหนึ่งนะครับ ผมก็มาเจอว่า เอ๊ะ ทำไมวงกบมันเอียงไปข้างหน้านิดหนึ่งคราวนี้ผมก็เลยลองเอาเส้นเลเซอร์มาจับอีกทีหนึ่งก็ปรากฏว่ามันวงกบมันเอียงไปข้างหน้าจริงๆ ตอนนั้นยังไม่ได้ก่อกำแพงตรงนี้นะครับ ผมก็เลยไปหาสาเหตุต่อว่าทำไมเขาถึงทำให้มันเอียงได้ คราวนี้ก็มาเจอสาเหตุว่าเสาต้นนี้เนี่ยมันเอียงมาข้างหน้าอยู่นิดนึง มันก็เลยทำให้เวลาที่เขาตั้งประตูแล้วก็อิงกับเสา ประตูมันก็เลยเอียงตามเสามาด้วยนะครับ หลังจากรู้แบบนี้แล้วในวันถัดมาผมก็มาคุยกับช่างแล้วดูว่ามันจะทำยังไงได้บ้างให้ผนังของเรามันตรงนะครับ ซึ่งหลังจากที่คุยแล้วก็มีการตกลงกับช่างว่าเขาก็จะมีการจับดิ่งใหม่แล้วก็ก่อให้มันเลยเสาออกมาอีกนิดนึง เพื่อเป็นการชดเชยความเอียงของเสาแล้วก็จับเสียมตอนฉาบให้ตรงอีกทีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตอนที่ช่างเขาตั้งเสาผมก็มาดูอยู่บ้าง ก็เห็นช่างเขาใช้ระดับน้ำในการจับเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมว่าโอเคเสาตรงนะครับ แต่คราวนี้เพิ่งมารู้ทีหลังว่าระดับน้ำของช่างเนี่ยมันมีปัญหาไม่เที่ยงนะครับผม คราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเสาของเราเอียง ซึ่งตอนที่ผมตรวจเจอเรายังไม่ได้ก่อกำแพงขึ้นมา เพราะฉะนั้นการแก้ไขเนี่ยมันแค่นิดเดียวนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าสมมติช่างเขาก่อกำแพงขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว มีการเทเอ็นเรียบร้อยแล้ว เราเพิ่งมาดูว่าเฮ้ยทำไมวงกบของเรามันเอียงมาข้างหน้าวะ ตอนนั้นเนี่ยก็เรียกว่างานช้างแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าให้เราพยายามที่จะมาตรวจดูเรื่อยๆว่ามันทุกอย่างมันยังโอเคอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ว่าความเอียงเนี่ยมันเอียงอยู่นิดนึงนะครับผม ซึ่งเท่าที่ผมไปอ่านดูเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเสาเอียงในระดับไม่เกินหนึ่งต่อร้อยเนี่ยก็ยังโอเคนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเสาของเราสูงสองเมตร ถ้าเกิดว่าเสาตั้งแล้วเอียงไม่เกินสองเซนติเมตรเนี่ยยังอยู่ในระดับที่รับได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นเสาเอียงเล็กน้อยเรายังพอคุยกับช่างให้ฉาบแก้ไขได้นะครับ แต่จุดสำคัญเลยก็คือพวกวงกบประตู วงกบหน้าต่าง หรือว่าเป็นพวกวงกบบานเลื่อนต่างๆเนี่ยต้องตรงนะครับผมไม่งั้นจะมีผลต่อการใช้งานนะครับ ตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือที่ประตูบานเลื่อนห้องแรกของผมตรงนี้ ช่างเขาติดวงกบแล้วมันเอียง จะเห็นว่ามันเอียงแบบชัดเจนมากเลยนะครับผมตรงนี้ยังอยู่ในขอบ แต่ว่าเส้นตรงนี้ตกขอบไปเรียบร้อยครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเวลาที่ผมปิดประตูบานเลื่อน ผมไม่สามารถปิดได้สนิทมันมีรูอยู่นิดนึงตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยเจ็บปวดใจมากเลยครับผม ยังไงก็ตามถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนเจอเหตุการณ์ผิดปกติจริงๆ แต่ว่าตอนที่คุยเนี่ยเราต้องคุยด้วยความใจเย็นนะครับผมในเชิงของการปรึกษากันดีกว่าว่าในการแก้ไขให้มันดีเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราในฐานะเจ้าของบ้านเราอย่านิ่งนอนใจ ถ้าเกิดว่าเรามาตรวจยิ่งเจอเร็ว ยิ่งแก้ไขเร็ว ยิ่งแก้ไขง่ายนะครับผม แล้วก็ลดโอกาสการผิดใจกันด้วยนะครับสำคัญว่าอย่าใช้อารมณ์แล้วเราควรจะต้องหนักแน่นกับตัวเลือกของเราด้วยนะครับ มันไม่มีใครอยากทำพลาดหรอกครับผมเรามาปรึกษากันเพื่อที่จะหาทางออกที่ดีกับทุกฝ่ายดีกว่านะครับสำหรับการขยายฐานทัพของ Daddy Tip ใน อี พี นี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตต่อไปนะครับ ตอนที่ห้องน่าจะแบบเป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้แล้วนะครับผม อย่าลืมติดตามนะครับผม ผม Daddy Tip ครับผม สวัสดีครับ